สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง THE BOY CS อีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ในการปลูกผักนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมก็จะพามา ชมนะครับแล้วก็อัปเดตในการปลูกกะหล่ำปมนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลองทดลองปลูกนะครับ ซึ่งเขาก็ มี ปมของเขาขึ้นมาแล้วนะครับเป็นหัวกะหล่ำ นะครับผมก็ทดลองปลูกเป็น กะหล่ำปมสีม่วงกับสีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกะหล่ำปมสีม่วงนะครับก็มีปมเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นการปลูกทดลองครั้งแรกนะครับดินนะครับก็ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์เนาะเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นการปลูกครั้งแรกของเรานะครับในการคลุกเคล้าการเติมอินทรีย์วัตถุต่างๆลงไปก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับในการเจริญของเขาเนาะ ซึ่งผมก็พามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่สนใจในการปลูกผักนะครับก็ใช้เวลาว่างนะครับจากการทำงานนะครับไปปลูกได้นะครับ ผมก็ใช้แปลงนะครับที่ยกจากพื้นดินนะครับไม่ได้ปลูก พื้นดินนะครับ ก็เป็นการ ทำแปลงขึ้นมาเหนือพื้นดินนะครับก็เป็นการง่ายนะครับ ในการจัดการดูแลของเราเนาะแล้วก็ ศัตรูพืชนะครับหรือว่าจะเป็นแมลงเนี่ยครับก็ลดลงนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับหากคลิปวิดีโอนี้นะครับมีความ น่าสนใจนะครับหรือว่า เป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับหรือว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ช่อง THE BOY CS ด้วยนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ